เพื่อนๆจ๋า โอ้ยยายกบนี่สะออนแต่ดอกลิลลี่คนบาเหอเนาะพี่น้องเนาะเนาะ อัน น้องบานแล้วพี่น้องจ๋าบานเต็มที่แล้วสวย หอมหอม ดอกหอมคล้ายๆดอกพุดคล้ายๆดอกอัน กันกาสะล่องดอกปีบดอกก้านกองบ้านเองเรียกดอกก้านกองแม่พี่น้องจ๋าดูความงามของน้อง ยายกบสะออน อันดอกสีขาวนี่ดอกใหญ่กว่าสีชมพูเด้อจ้าดอกใหญ่ๆเป็นสีขาวดอกซ้อน กลิ่นหอมจ้าพี่น้องจ๋าหอมโอ้ยายกบอยากมานั่งดมเบิดวันเบิดคืน หอมหลายพี่น้องจ๋า ถึงหอมถึงสวยงาม อย่างนี้แหละเนาะได้ของใหม่ <laughs> อย่าเพึ่งเบื่อกันเด้อจ้าเด้อได้ของใหม่ได้ของอันสวยๆงามๆใหม่ๆบ่ทันได้เคยอันเห็นก็เลยเห่อจ้าพี่น้อง